หนุ่มคำเตยน้องเอ๋ยเจ้าลืมแล้วบอ คนรูปไม่หล่อ แต่ใจให้ก็
สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับ Kiatnamkin เด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้ครับอยู่ไฮอยู่นาคือเก่าครับผม อยู่เถียงน้อยเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ วันนี้มา ทำอาหารกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวแต่ข้าวยังบ่แก่ครับ ข้าวยังบ่แก่แต่ลมเลยครับลมระเนระนาดเลยครับพี่น้อง
กับเขา พบเจ้าครั้งแรก
ลมเรียบร้อย
ในหัวใจเรา
ลมมาเสียเอารถเกี่ยวหรอก
สงสัยคงอยากรักเจ้า
ว่ากันไปเรื่องข้าวเรื่องน้ำ ของเรื่องปากเรื่องทองดีกว่าครับพี่น้อง
ที่เป็นชาวดิน
วันนี้เพิ่น
อยู่แบบชาวนา
เมนูอย่างกิน
ย่าง
รับพี่
ปลาเผา
บริเผาย่าง
ปลาเผาเกลือ
แม่น
ปลาโอเกลือ เผาเกลือโอเคครับสมาชิกเต็มเถียง
ปลาโอเกลือ
เหมือนเดิม
แล้วแต่
รส
แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกเกลือโอเกลือ
ซอยพี่อ้วน พี่ใน พี่คำตัน พี่วิไล เต็ม คาราเบล
ทำเลย ทำเลยบอก
อยากหูข้าดอง
โอเคครับ
น้องเจ้าสิแพ
กินทั้งหมู่บ้านเลย
กินหมู่บ้าน
ยินดีสิ เพราะหัวใจ
เออ
เอา
ตักคนนั้นออกแล้วตัวนี้ใช่ไหม
พี่คำตันเท่านั้น น้ำจิ้มหมดวะ
อาจจะ ทั่วได้ก็ได้ทั่วทั่วทั่วตัดแบบ
พี่วิไลวันเขาได้ไหม
สูบกูใส่ไฟพร้อม
หาทั่ว
ทั่วตัดมาใส่แทนเลยมันมันบริใช้น้ำตาล แค่นั้น
สาวคำเตยน้องเอ๋ยเห็นใจ
แผนกโอบ
โอบอ้อมแต่ไม่อารี <laughs> เป็นปลาดีใครฆ่าอย่างเดียวครับ ปลา บ่ฆ่ากับบ่ได้กิน
ถ้าอย่างอื่นบ่ เอาที่นี่มีหน่อย
การย่างของพวกเรามื้อนี้ จะบ่นิยมเอาไส้เอาเครื่องในออกครับผมเพราะ มันเป็นของแซ่บเลยนะหมูจ้าบอกต้อนแซ่บอยู่นั่นเลย ไปกินร้านปลาเผา ทำไมเอาเครื่องในเอาเครื่องเอาไส้มันออกเป็นอย่างเนาะ
เขาบ่จักรสชาติซุ่มนะ
เนาะ เป็นคนส่วนมากเขาบอกกินมั้ง
เขาบ่มัก
เออเขาบอกมัก
แต่เขาบ่รู้ของแซ่บวิตามินวิตามินมันอยู่ไหนซ้ำไหม
มันเป็นความอร่อย รสชาติมันอยู่ที่นั่นน่ะ
อืม
มันมันเลยมันก็ขมบีขมบีไส้มันอื้อหือเดี๋ยวกินในเบื้องพี่เนาะ ไส้มันสุดยอดเลย
เอาให้มันปีนง่ายๆดิ
เอา เตาเรามันน้อยเผาได้ทีละตัวครับ นี่ก็เอาตัวเล็กก่อนบอก
ทำกัน
ซ้ำกันตัวมันก็ได้
เอาโอเคครับ เนื่องจากเราทำงานช้าวันนี้ครับ ตอนนี้ใส่เกียร์สองอยู่ครับ ใส่เกียร์สามสิพงครับ เอาพริก มาพริกสิพงออก
เพราะมันเป็นกกไม้เพราะมันเป็นกกไม้
เอาครับ
เจียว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 เย็น
ได้เวลากินแล้วครับปลาเผาของเราสองตัว
ใส่น้ำเหล้าพร้อม ใส่น้ำเย็นพร้อม
ท้องมัน ท้องมันแตกไหมเพราะโดนผม ควัดเอาขี้ออกแล้วครับ เอาไปทิ่มเนี่ยเอาไปกินนะครับ เสร็จผมแล้วใส่ปลาเครื่องในมัน ไปร้านปลาเผา เพิ่นสิมักสิควักออก
ปลาเขาเจ้าไม่ได้กินหรอก
เพิ่นบ่ได้ เพราะส่วนมากคนสิบ่กินครับกินไส้กินพุงมัน เขาตีว่าขมสกปรกมั้ง แต่ผมมัก
เขาบ่รู้วิตามินซีสูง
มันแซ่บมันขมอำล่ำแล้วก็มันพร้อมครับอืม ลงมือลงมือครับลงมือครับ มามาครับ บรรยากาศ บ่ายสามบ่ายสี่
หายยัง
ช่วงนี้ สี่โมง
มันป่าลงยังไง
ลมพอดีครับพอดีเย็นๆ
ว่า
พักเพียบครับวันนี้
จวดจ้า
จุดเคียงเอานี่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มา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 ครับ คนหาแท็กซี่ครับผมคนหาแท็กซี่มัน ขมล่ำ
เฮ้ยมาเด้อ
พักหลาย
เหนือกินลูกพี่
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ๋อมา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 
แซ่บแซ่บแซ่บอาด
แซ่บ
ขี้มันเบิดเลย เรียบร้อยโอ้ไวขนาดเลย
จะทำหาที่แถวนี้ มันมีราคา
โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว โอ้ปลาสดเนื้อหวาน
เอาน้ำนี่วัด
เจ๋วเจ๋ว ขอบคุณพร้อมอีกบ่เนี่ย
มีกระปุ้น แค่หมู
กินกับข้าวก็อร่อยแบบนี้ อืม อ่า
ใส่เข้าไปผักง่าก็ได้
ดึงออกในหัวตะไคร้
เด็ดผักง่า
ดึงออกแล้วอย่าลืมสับตะไคร้ด้วยครับ ช่อง Kiatnamkin
เราจะเจอขี้โพดมันเรียบร้อยเลยแบบนี้ แน่นอนแน่นอน บุทัน
นี่แหละที่พูดมัน ของแซ่บอยู่หั่นครับ
บุขมจังเลย มาคักแล้วก็ปุ้น
นี่พุงปลา
อืม
อืม กินได้
แซ่บมันโพดนี่แหละมันยัง
ที่ป่นกัน หยัดข่าหยัดตะไคร้ หั่นหั่นหั่น
หัวหอม
ยัดเข้าไปในขี้ป่น
เขาแรงเลยเนาะเนี่ย เร็วแรงเลยเนี่ย
ข้าวเที่ยง
เข้าบ้าย
โอ้
เข้าบ้าย เขาเรียกกินแล้วเข้าบ้ายเขาเรียกกินกุ้ง
กินนี่ก็แล้วแรงแล้วเนี่ย
เก็บบริกิน เขาเลย
แซ่บแซ่บบ่พี่ กินหลายๆเด้อ
บ่ปากเลยว่ะบ่ส่งเสียงเลยอ่ะ
แซ่บอย่างบุกินเลยเนี่ย
บ่
พี่มันมีความสุขเห็นหมูกินเลยคุณเนาะ
อ๋อ
อืม เห็นหมูกินได้ ได้ซื้อให้หมูกินแล้วมีความสุขแล้วชีวิตนี้จะหาอย่างไร <laughs> ไล่หัวทำไม
เห็นหมูอี
พวกเลย
เอาบ่ได้บ่ได้กินมันก็สนับสนุนด้วย
พี่อุไรของเราสนับสนุนมา สองพันบาทครับผม
กินเต็มที่เพิ่นว่า
ถ้าบ่พอก็สิกลับมาเอาเงินอยู่เงินก่อน วงเล็บขายเข้าพร้อม ขายข้าวเก้าดอกหัวหน้า
เข้ายังไม่ได้เกี่ยวเลยเข้าไม่
ข้าวเต็มเราอยู่ขายข้าวเก้าแล้วเอา ข้าวไหม้มาแทนที่เข้าใจอยู่บ่ ลงมาไว้ก็มีมองเก็บ เข้าใจด้วย โอเคเนาะ รายการมันครับพี่วิไลของเพื่อน สุดยอดครับ
คนน่าหลายเนาะเข้าเต็มเรา
อันนี้สายขอบคุณสายเส้นครับนี่ มักขนาดแก ถ้าขอบคุณแบบมีน้ำอย่างครับอันนี้ขนาดบ่มีน้ำใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาน้ำจิ้มปลาเผาซึ่งกระสิบสุดยอดเลย
ทำเองหมดน้ำจิ้ม
สองถ้วยนี้
เองกินเอง
หน้าตาอาจจะคล้ายกันครับแต่คนละสูตรสูตรนั้นใส่ถั่วบ่
อืม
ใส่ถั่วตัด อันนี้ บ่ใส่ถั่วครับ ความหวานไม่มี ได้ความหวานจากน้ำตาลกับความ อย่างวะความนัวของชูรสเนาะ แต่ได้ความหวานจากถั่วตัดพร้อมกัน
มันพร้อม
ก็ถือว่า ใกล้เคียงกันครับเพราะทุกมันต่างกันแค่ถั่ว
เฮ้ยเดี๋ยวให้เนาะบักหัวใจมันก็ได้
กินอะไรดีกว่าพี่วิไลยิบนิดเดียวนึงกินคล้ายๆกับ ไอ้ายนี่มัน เส้เต็มแข้วเต็มปากไปอย่าง
เอาหน่อยครับบอก
พอดีนี่แย่งกันกินนี่แซ่บ
เข้ายังไม่ได้นึ่งเลย มันจะเข้าเย็นหรอ
ถ้ากินข้าวไหม้พอเลยเนาะ
อ๋อ
อืม
เกือบเกือบอาทิตย์
แต่เสียดายทุกมื้อนี้บ่มีข้าวให้เนาะ
อยู่ที่ทันกินข้าวไหม้เลย
ข้าวให้มันสินะสิหอมเลยข้าวให้
เออหอมห่วยๆเวลานึ่ง
แต่ข้าวข้าวนี่มัน หอมเฉพาะเอามาไกลดังซื้อเนาะแต่ข้าวให้มันหอมอยู่ในห้วนเลย
หอมยาวเลย
อืม
หอมไก่
หอมไกล
เวลานึ่งหรือกินโซยไกลเลยเนาะ
อืมข้าวให้ อันนี้ข้าวข้าวนามสีขาวซื่อๆเลย รู้เลยว่ามันขาว
มีแล้ว มันคือ
ใช้มือ
เอาญาติกันกินเลยใช้มือก็ได้ใช้ซ้อนก็ดีเต็มที่เลยพี่น้องจัดไป
ให้คือแต่ก่อน มือแน่เปิบมันแซ่บ
อืม
เอาไหม
เอาแต่กลางให้เขา สิ
กินเอาสบายใจแล้ว
อ๋อยังเหลืออยู่นี่พี่น้อง
เดี๋ยว
ไม่มีใครกิน อืม เครื่องในมันครับ
เตี้ยนี่
มีคนจะกินอยู่ครับแต่คุณคุณเกรงใจผมเนาะ
เอา
เพราะผมจอง ผมว่าผมจองครับทำสะดวกเรียบร้อยเลย ทำไปจองเรียบร้อยครับ มันมีความมันแล้วก็ความขมของบีที่แตกออกมาใส่ ทำให้มัน ละมุนลิ้น อื้อหือ อยากเว้าใครบ่เคยกินขี้มันไส้
แซ่บแซ่บ
เบิ่งได้หนูเพิ่นสิได้กินคั่วหนู คั่ว
นี่ผัก เป็นผักที่โซะบ่หรือว่า ภาษาเวียดนามว่าลาเทียโต
เพิ่นให้เป็นเกลือเนาะหัวไข่มัน
พิสุโอบะ
นั่นเผ็ดเกิน มันเผ็ดบ่ได้บ่ เอาช้อนไปเลยครับผมใช้มือ
กินมันนี่พอดีกิน
ญาติกันกินเลยมันแซ่บ
อืม กินบ่มันแล้วมันเสียดายใครจุเหรอ บ่แล้วก็ยังบ่แล้วอยู่ <laughs> กินได้ทุกส่วนเลยพี่น้องเอ้ยหนังมันคือ ที่ส่วนที่บ่ไหม้อ่ะไฟบ่ไหม้เราก็กินได้อืม นี่ พวกเกล็ดพวกหนังมันกินได้ครับกินให้เบิ้งครับพี่น้อง บ่แม่นผมว่า ผมจะอึดแต่ยากเลยครับ <laughs> อยู่ไรหัว อืม
ลองแล้วแท้
มันมีความมันเนี่ย
จริงเขาว่าค่อยมักเลาะ เลาะเก็ด
โคตรบอก
นึ่ง อืม พูดเก็ดเอาละนึ่ง
แซ่บๆครับ
มันไปกินน้ำหลัง
กินได้ทุกส่วนครับ มองมองที่มันก็คือกลางครับ มองทิ้งก็คือกล้างมันครับพี่น้องครับ
ซุปมือเปิบเฮ้ยจังซี่เนาะอ๋อเป็นอย่างงี้เองซุปมือเปิบ
มันมีเอาน้ำมันไหม จุบ
ชุบลองซีหมูดูเจียวเพิ่นนี่
เนาะ
เผ็ดเนี่ย
สะอ่อนเรากิน ที่คุณคำตันอือหือได้การได้การ จะบ่มีเฮาบ่มีผักกาดหอมเนาะผักสลัดเนาะ
ไม่เห็น
ยามนี้มันยังบ่หลาย
หากระปุก บางเจ้าหากระปุกยังบ่ออกแล้ว
แต่ในผักกาดขาวกับ โหระพา เลิศ แล้วก็ผักนี่ลาเทียโตแหละ อีตู้แก้วครับมัน
อืมกินไปได้วะ
ว้าวสายกับสายเส้นสายกระปุ้นนี่ มักขนาด จากมือ พี่วิไลเพิ่นโอเค
เยี่ยม
โอ้ยโอเคเพิ่นสิกินเองหรอก
เจ้านี่เอาเอาเล่นเดี๋ยวค่อยเนาะเจ้าเนาะ
เอาแต่กลางเอาแต่กระดูกให้เพื่อนพี่คำตันกันเลยโอ้ย
รายการมันก็เลยเฮ็ด
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาเข้ามาหน่อยพ้น ยัดกันกินกันพอดีแซ่บ
หนึ่งสองปั้น
โอเคครับ
เอียงตับ แซ่บ
จึงใดก็ขออนุญาตกินก่อนนะครับพี่น้องครับบ่ทันเขาเลย
มาแล้ว
เหลือน้อยเดียว
บุญก็บ่เหลือมาแล้ว
เจ้าของท่ายอะไรบุยคนท่ายให้หมดนี่ ก็ขออนุญาต บายบายแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจึงลืมกดไลค์กด subscribe ครับผมขออนุญาตกินก่อนครับผม อ๋อบ่ทันเลย